สวัสดีครับพี่น้องก็มาพบพ้อกับ บ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ บ่าวจิ๋วก็มีภารกิจเนาะพี่น้อง ก็มีทีมงานโทรมาแจ้งเนาะว่ามี เอ่อ มีคนในบ้านเนาะสิขายงัวเนาะพี่น้องโทรมาให้บ่าวจิ๋วไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับพอบ่ได้มาพอติดธุระครับมื้อนี้ก็ ลุยเดียวเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ติดตามชมเลยพี่น้องว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว่านี่ก็บ่จิ๋วก็บ่ได้ซื้อมาด้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าการแต่ โควงโควิดนี่แหละพี่น้องบ่จิ๋วก็บ่ออกเลยแทบจะบ่ออกเลยก็มีแต่พอเพิ่นซื้ออย่างเดียวเนาะ ก็ออกบ่ได้แล่นซื้อขายเนาะ ก็อยู่ไร่อยู่นานะพี่น้อง นี่ก็ เพิ่นก็โทรมาทีมงานก็โทรมาหลายคนอยู่พี่น้องแต่บ่ได้ไปทำการซื้อขายให้เพิ่นเนาะ อยู่บ้านดูแลงัวอยู่บ้านนี่ก็ตัดหญ้าให้งัวแล้วก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็นี่แหละพี่น้องนัดเขาช่วงบ่ายนี่แหละนัดเจ้าของงัวไว้ช่วงบ่ายสิได้โทรแจ้งอีกรอบเนาะ เอาละพี่น้องเดี๋ยวขับรถเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ คอกงัวเลยเนาะ อันนี้ก็ถึงฟาร์มเนาะพี่น้อง ก็ ถ้าเกิดสนใจเนาะก็มาเบิ่งได้พี่น้อง ติดต่อสอบถามกันได้เนาะ ก็มีงัวหลากหลายอยู่พี่น้อง ก็คุยราคากันแล้วก็ สู้บ่ทันไหวเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ก็งัวก็ใส่สวยอยู่พี่น้อง เนาะนายห้างท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาชมได้พี่น้อง แม่พันธุ์ก็งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอามาจากไหนครับนี่
โอ้ ตัวนี้เอามาจากบ้านอะไรนะ อ่างกระเทียม
อืม สวยอยู่ สำนี้แล้วพี่น้องจะได้กลับแล้วล่ะ พายางชมฟาร์มเนาะเขต จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทเฮานี่ก็ฟาร์มหนึงพี่น้องน่าสนใจอยู่พี่น้อง ไปพี่น้องกลับบ้านละทีเนี่ย <laughs> ต้องการแม่พันธุ์ก็มาเบิ่งได้เนาะพี่น้อง ฟาร์มนี่ ฟาร์มหยังก่อนครับตัวนี้
ยังยังมีชื่อว่ะดีมีฟาร์ม
ยังนี่คือบ้านบ้านอะไรนะ
บ้านน้องใหญ่
บ้านหนองใหญ่เนาะขี่ตรงมาเลยโรงเรียนผ่านโรงเรียนมานิดนึงก็เจอเลยครับอยู่ซ้ายมือเนาะ ก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้เนาะ ก็ พี่ตีเนาะเป็นเจ้าของฟาร์มเนาะก็ แวะเวียนชมเข้าเข้ามาชมกันได้ครับ มาเลือกชมกันได้เลือกเบิ่งเลือกซื้อเลือกหาเนาะแม่พันธุ์งามๆเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้จบสำนีแล้วเนาะ ผมก็สิได้ไปเบิ่งต่ออีกจุดนึงอยู่ <laughs> ครับ จุดนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนเรียกทาก่อน เนาะ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย